สวัสดีครับทุกคนแล้วนี้อยู่กับผม Shadow กันนะครับแล้วนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Running from the อะไรสักอย่างนะครับผมจำชื่อไม่ได้ แต่ map นี้ผมเคยเล่นมาแล้วน่าจะแบบที่จำได้นะ แบบมันน่าจะวิ่งหนีเนบอทอะไรแบบเนี้ย วิ่งหนีแบบพวกหน้าผีอะไรสักอย่าง นั่นนี้ ตาใส่เพื่อน กล้วย กล้วย เคส โป่ง โป่ง ปูม โดนคู่ อุ้ยเบอร์เกอร์ชีส เบอร์เกอร์ชีสอ๋อ เบอร์เกอร์ชีส มา โป่งกล้วยอ่ะ เอ้าโดนกล้วยตัวเอง อะไรมีระเบิด โป่งอุ้ยโดนตัวเองอีก โอ้ไม่โดนใครเลย บาเลีย เอา ใส่ โป่ง โป่ง บักชีส อันนี้ กล้วย ระเบิดสโนวัน กับระเบิด กับระเบิด กล้วย กับระเบิด กับระเบิด กล้วย กำแพงสโนบอล ระเบิด กำแพง กล่อง กล่องโอ้สโนบอลโอ้ยทำไมเขาวางกับระเบิดเยอะจังอุ้ยโอ้สโนบอล ชีสเบอร์เกอร์โอ้ยจะตายอยู่แล้วขอกินชีสเบอร์เกอร์ก่อน โอเค เกือบตาย โอ้ กำแพงโอ้ยกำแพงอัดหน้าตัวเอง โอ้ กล้วย โอ้ย จะตายละโอ้สโนว์บอลโอ้ยไม่มีอะไร หิวเลือดได้เลยเบอร์เกอร์ชีส ชีสเบอร์เกอร์โอ้ โอ้ย เจ๊ใครนะ ว้าว ว้าวปาดหน้าตัวเอง ชีสเบอร์เกอร์ เฮ้ย มีตัง 1,999 1,699 ซื้ออะไรได้มั่งนี่ ไอเทม แบน แบนแฮมเมอร์ 399 Robux โอ้ my god มันช่างแพงอะไรขนาดนี้ ซานต้าเลส ลานซานต้า airplane เครื่องบิน โอ้ my god Super Ball Snowball ที่ยิงปืนกล snowball โอ้โห 100,000 โอ้โห เป็นล้าน อุ้ย โอ้ ขึ้นมาในนี้ได้ไงเนี่ย แกวะ เปิด ขึ้น โอ้ ไหนนี่ โอ้ โอ้ สู้กับบอท ขอระเบิด ใช้ระเบิดตัวเองไม่ได้ rocket jump อู้ เอาด้านบนมีหลังคา โอ้ ไม่ได้ โอ้ นี่ก็ไม่ได้ หาระเบิดอยู่ โอ้ ระเบิด เฮ้ย เมื่อกี้ก็ rocket jump นะ มันก็ได้อยู่ สู้กับบอทกับด่านนี้ โอ้ ด่านนี้ก็ดีอยู่ โอ้ หาทางออกไม่ได้ โอ้ จะ rocket jump อะ ระเบิด rocket jump อู้ เฮ้ย ด่านมันกำลังจะเริ่มละ โอเค ผมจะเลือกเป็น ไม่ละ โอ้ โอ้ นี่ไง นั่น กับระเบิด อู้ แซน แซน rocket jump rocket jump ตึงๆ โป้ง แซนโดนไหมน่ะ ไม่ถึงได้วยซ้ำ ชีสเบอร์เกอร์ กล้วย อิด Snowball กับระเบิด กล้วย Snowball กับระเบิดโอ้โอ้ตัวอะไรตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร พี่เปาพี่เปาพี่เปา โอ้โอ้ โอ้ สวย เบคอน ขอให้นายอร่อยกับระเบิดนะเอ้า ไม่โดนอีก กล้วย นายเบคอนเอ้าไม่โดนอีก อู้อู้ อู้ ฮะอะไรเนี่ย ว้าวเขาบักเหรอ โป้งอู้ rocket jump โป้ง rocket jump ทำไมมันได้แค่นี้ โอ้อู้อู้ โอ้โอ้ยมาจากไหนนี่ พี่เปาพี่เปา อย่าเข้ามา จุกขั้นเทพสเต็ปจุกขั้นเทพ rocket jump ตึงตึงโอ้ไม่โดน อู้ไว้ก่อนโอ้บ้า มา rocket jump ต่อ ของที่ทุกคนคิดว่า rocket jump ดีที่สุดคิดว่าเป็น snowball หรือระเบิด ผมคิดว่าเป็น snowball เพราะว่ามันจะไม่ล้มเนี่ย มันจะล้มถ้าเป็นระเบิด อู้ แต่กล่องมันก็ดีอยู่นะแต่ว่า มัน drop ยากนิดหน่อย โอ้ อุ๊ย โอ้ไม่ขึ้น โอ้อุ้ย ผมคิดว่ากล่องมันระเบิดได้ดีที่สุด landmine นี่ กล่อง ปุ้งอู้อู้อู้ อู้ โหกล่องนี่ดีที่สุดแล้ว อ้าว โป้ง อ้าว อ้าว โอ้ พู ฮู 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 เล่นเป็นเด็กไปได้ อุ้ยเกือบตกแมปแล้วเมื่อกี้ ฮู กล่อง โอ้แลนไมล์เอาไปทำอะไรกล่อง อุ้ย กล่อง โอ้เออเออเออทำไมมึงไม่ออกกินด้วยนั้นน่ะ อู้อ๋อมันออกไม่ได้ อู้อู้ อู้ ใส่ มา กล่อง ระเบิดกับกล่อง ดึงดึง ดึง โอ้ กล้วย snowball landmine snowball landmine กล้วย โอ้ ระเบิด ตูม ระเบิด ตูม landmine เว้ย โอ้เบอร์เกอร์ชีส ไม่ใช่เบอร์เกอร์ชีสสิชีสเบอร์เกอร์ โอ้ทำไมมันกินไม่หมดสักที แบบนี้นั่นแหละที่เล่นแล้วมันที่สุด มันมีที่ให้กระโดดดึงดึง โอเคโอ้ สักหนุกนะ พรุ่งนี้ผม คลิปต่อไปผมอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะ ชีสเบอร์เกอร์ Snowball Snowball โอ้ double snowball กล้วย double กล้วย โป่ง landmine กำแพง โป่ง กำแพงไม่ระเบิดเหรอ ทับ landmine น่ะ โอ้ ละ โอ้ เผลอกด Tab ตลอดเลยตอนเล่น ไงเพื่อนโป่ง อู้อู้อู้ อีกลูก ขอระเบิดอีกลูก ระเบิด ระเบิด โอชีสเบอร์เกอร์ อย่างน้อยก็ได้เติมเลือด วิ่งมาเหรอ เอาระเบิด นี่ เจ๊อยากโดน landmine ไหม โป่งอุ้ยได้ landmine อีกต้องปาแม่นๆ ตรงที่เขาเหยียบ ตอนนี้โป่ง บูม เป็นไง อุ้ย ดีนะ โป่ง snowball อู้ โอ้ เขาปาโดนผมได้ไงเนี่ย โอ้ย กองนี้ อู้อู้มาก็ ปุ่ง ชีสเบอร์เกอร์ ระเบิด ระเบิดเวลา อ้า โอ้ โอ้โชคดี บาเลีย โอ้ กล้วย เออ ใครมันตัดหน้าผมไปเมื่อกี้เนี่ย โอ้ snowball โอ้ ระเบิด snowball ระเบิด ตูม อู้ ระเบิดผมโดนหลายคนนะเมื่อกี้ กำแพง โอ้โอ้ยจ้าเมื่อกี้ landmine เกือบโดน landmine แล้ว ป้อง เก้า อู้ สอง finisher โอเค ปวดเมื่อยตัวไปหมดเลยตอนนี้ ซิมอินซุด ซิมใน ซุด ซิมในซุด ได้เงินได้เหรียญมา พอย 10,000 กว่าเหรียญประมาณ200โอ้ ผมคิดว่า กล้วยผมใช้บ่อยสุดนะ ระเบิดก็เยอะนะ landmine ก็เยอะ landmine นี่ได้ coin ได้เหรียญเท่ากับ กล้วยเลยอะ แต่ว่า กล่องกับ barrier แล้วก็ชีสเบอร์เกอร์ไม่ให้เงินเลย แต่ว่า snowball นี่ snowball น้อยสุดเลย ถ้านับว่าศูนย์มันไม่มีค่านะ เขาบอกว่าอะไร อะไรไม่รู้ ป่งเป่ง จะหยิบทุกอันเลยอ่ะ ระเบิด โอ้ไม่ใช่นี่ อันนี้ระเบิดของแท้ บูม อ้าวก็จะโยนไปใส่เจ๊ผู้หญิงคนนั้น landmine landmine ใส่ใครดี landmine โป้ง จะมีตัวมาไม่มี โอเค ระเบิดเวลาอ้าว โอ้ ชีสเบอร์เกอร์ banana โอ้โอ้ย กล้วย ระเบิดเวลา อ้าวระเบิด ระเบิดดิ เอ้าระเบิดเวลาไม่ทำระเบิดเวลา อ้อ ต้องใช้ระเบิดเวลาของตัวเอง ระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิดระเบิดโอเคไม่ระเบิด เอ้าวู้วู้วู้นั่นนี่ บง ได้โผล่จะเข้ามาจ้าเข้า ฟุงเฟงฟ้า โอ้บะ ปุ้ง แต่ไม้ระเบิดทันที อ๋อโอ้ อู้ อู้ เมื่อกี้ระเบิดอะไรอะเนี่ย อู้ อู้มากอะ ระเบิด โอ้ ผมคิดว่าผมซวย โอเคยังรอด แลนไม้ อู้ แลนไม้ผม ใส่หลายคนนะตั้ง3คนเนี่ย snowball โอเค barrier เอ้า กล้วย ชีสเบอร์เกอร์ barrier barrier กับดัก ระเบิดโบ้ง โอ้ กล้วย โอ้ no ผมคิดว่าผมซวย ขอเก็บอันนี้หน่อยนะ ไปท้าทายเจ้าถิ่นหน่อยดีกว่าอู้ แน่จริงก็มาสิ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  โอ้ชนะ ดีนะยังรอด เฮ้ย ใครนี่ เจ๊คนนี้อยู่ ที่ผมกะว่าจะเอา กล่องปลาอัดหน้า แต่สรุปก็โดนตัวเอง เฮ้ย ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่า ผมอะ ง่วง